สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาจนเขาเบื่อหน้าแล้วครับ วันนี้มีกล่องใหม่มาครับ สดๆร้อนๆกล่องวันหยุดครับ กล่องอะไรวะ กล่องเสี่ยงดวงวันหยุดครับ ไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองซื้อดูก่อนครับ ไม่รู้ว่า1 ID ได้อันเดียวหรือเปล่า อ๋อ ได้หลายอันครับ แต่ต้องซื้อทีละครั้งครับ ทีละกล่อง กี่กล่อง ไม่รู้ได้กี่กล่อง สัก10กล่องก็พอมั้งครับ10กล่อง ดูก่อนครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหม สนใจสุดๆก็ XI นะครับ แต่ก็คงไม่ได้คิดอะไรมากมายกับ XI เนี่ยแหละครับ เล่นมา 2-3 ปีแล้วยังไม่เคยได้ XI สักตัวเลยครับ ได้20กล่อง ทำไมไม่ทำแบบซื้อเยอะๆทีเดียว ซื้อทีละอันอาจจะได้ครับ20กล่อง เอา20กล่องแล้วกันครับนี่แหละครับ มันก็จะได้นักเตะ XI 1 ชิ้นครับ แล้วก็แพ็คนักเตะ1คน ปี 2011 เลือกเอาเลยครับ1ชิ้น แล้วก็ EXP แคปซูล เลเวล 15 1 เลเวล 10 1 แล้วก็การ์ด 1 ล้าน 1 ล้าน EP 1 ชิ้น แพ็คเลือกนักเตะคัด 200 ปี 11 1 ชิ้น แพ็คเลือกนักเตะจาก311 1 ชิ้น แล้วก็การ์ด 250,000 EP 1 ชิ้น กุญแจม่วง ปีเวิลด์ครับ 1 ชิ้น แล้วก็การ์ด 150,000 ครับ ก็ดูคร่าวๆนี่น่าจะโอเคครับ ไม่มีไอ้ match reward ครับ ไอ้จำลองลีกครับ ไปเลยครับ ไม่ต้องลีลามาหน่อยเฮ้ย XI ครับ XI XI แล้วกันครับ อ๋อ เป็นกล่องม่วงครับ กล่องม่วง 1 ล้านมาแล้วครับ 1 ล้าน 250,000 EP เป็นกุญแจ ม่วงปีเวิลด์250,000 150,000ยังไม่มาเลยครับแต่อย่าไปพูดถึงมันครับ ว่า <laughs> สมพรปากจริงๆ200มาแล้วครับ1ใบ
ออฟหนึ่งอะ
200
บาร์เลย
ส่วนมากผมว่านี่จะออกกุญแจม่วงครับ ปีเวิลด์นี่ น่าจะดูเยอะหน่อย 250,000โอน EP แจม่วงครับกุญแจม่วง
XI
150,000
เปิดสักพันหวานจะได้
เปิดพันกล่องนี่จะได้ XI สักตัวไหมครับ กุญแจม่วง กับเงิน 250,000นี่มาบ่อยครับกุญแจม่วง 250,000 ก็50 บาทได้5,000แคสมาแล้วครับ300ก็ได้5กล่อง50 บาทได้5กล่องโอ้300มาติดเลยครับ พอได้ลุ้นหน่อยครับได้ลุ้นเปิดการ์ดหน่อยครับ มาครับติดกันเลยครับ303ใบติดเลยครับ150,000ครับ จะหมดยังครับน่าจะใกล้ น่าใกล้หมดละ มาครับ4ใบครับ พอได้ลุ้นหน่อยครับอย่างงี้150,000หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแค่การ์ด แล้วกันครับนี่เงินก็ได้1 ล้าน1ใบแล้วก็250,000ครับ4แล้วก็150,000อีก4เดี๋ยวเราไปลุ้นเปิดการ์ด top 300ครับ XI ไม่มาครับ ไม่รู้ว่าใครได้มั่งครับวันนี้น่าจะมีคนโชคดีได้ครับ ราคาตกลงมาหน่อยครับอิบบา ไปเลยครับ ใบแรก เป็นดุมเบียครับดุมเบีย200,000 กว่าหน้าตานี่เหมือนนิเชามากเลยครับ โอ้ได้เชฟฟาเบกัสครับ เชฟฟาเบกัส ก็ไม่เลวนะครับ ใบที่3ครับ เป็นโทมัสมุลเลอร์ ทำไมราคาตก เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อวานผมเปิด อ๋อคนละคนคนละคน เมื่อวานมันไอ้นั่น มันมาริโอโกเมสโอ้โทษทีครับอ๋อเป็นแม็กเวลครับ แม็กซ์เวลแล้วใบสุดท้ายครับ ไม่ต้องหวังอะไรนะครับขนาดนี้ ไปเลยครับ ใบสุดท้ายครับ
ตูม
โอ้เป็น คาวานี่ครับ กุลิโกะป๊อกกี้ วันนี้ก็เห็นเพิ่งมาใหม่ครับตื่นนอนมาเจอเลยครับ ก็เลยลองมาเปิดให้ดู สัก20ก็ลองไปเติมกันได้ครับ50 บาทได้ 5,000 แคสก็ได้5กล่องก็พอได้ลุ้นอยู่ครับพวก XI แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้มั่งนะครับส่วนคลิปนี้ ก็ จบไปแล้วครับ ก็ ชอบไม่ชอบไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ